วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนไก่ให้ฟักไข่ในรังนะ มาเลยอ่ะ เข้ามาทางนี้ นี่เลย อ่ะ ไก่เราก็เริ่มจะแบบ มีไข่ออกมาให้เราแล้วนะคะ เดี๋ยวแต่ว่าคือแบบไข่ออกมาแล้วก็คือไม่ไข่แบบ วางวางไข่ มานี่มานี่เร็วมานี่เร็วมามามา มามาเดี๋ยวไม่จะสอนเดี๋ยวจะสอนการวางไข่มานี่เร็ว มา มานี่มานี่นี่นี่ถ้าเกิดว่าจะถ้าเกิดว่าจะไข่นะก็ต้องขึ้นมานั่งตรงนี้อ่ะขึ้นมานั่งตรงนี้ นั่งนั่งลงนั่งลงนี่ไงแสดงให้เพื่อนดูนี่ไงนี่ไงต้องทำแบบนี้แล้วก็วางไข่เนี่ยเนี่ยต้องทำแบบนี้ที่ถูกต้องดูไว้นะทุกตัวเนี่ยเนี่ยการวางไข่คือต้องทำแบบนี้อ่ะนอนลงวางลงนอนลง นี่คือการวางไข่ที่ถูกต้องนะ อย่าไปวางไข่บนพื้นเข้าใจไหมก็ต้องพากันวางบนรังไข่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาวางลงวางลงวางลงอ่ะนั่ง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 เออแบบนี้นี่คือการวางไข่ที่ถูกต้องอืมอ่าผ่านตัวนี้ผ่านไปออกไปอืม อ่ะคนนี้เข้ามา นี่คือการวางไข่ที่ถูกต้องอ่ะนั่งลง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 แบบนี้คือการวางไข่นี่ อืมทำแบบนี้นะเออไม่ดื้อไม่ดื้อนี่ไงอืมทำให้เพื่อนดูเนี่ยเนี่ยวางไข่ต้องทำแบบนี้ วางตรงนี้วางตรงนี้วางไข่ในไข่เนี่ยคือในรังไข่เนี่ยเออเข้าใจกันไหมเนี่ย ไม่ไปวางทั่วๆแบบนั้นเข้าใจไหมอืม อืมแล้วก็ไม่ดื้อกันเด้ออืมเอาเอาเอาอืม อ่ะ ตัวนั้นมันจะดื้อดื้อหน่อยนะนะอืมตัวนี้เราทำอะไร อืม นี่เลย อืมไม่ดื้ออันนี้ไม่ดื้อ อ่าสอนวางไข่เสร็จแล้วก็พอนะทีนี้อืม เข้าใจหรือยังเข้าใจหรือยังเข้าใจกันแล้วเนาะต้องวางในไข่ในรังนี่นี่นี่ แบบนี้อ่านี่คือการวางไข่นะ ในนี้คือรังวางนอนลงแล้วก็ไข่ออกมาเข้าใจไหม นอนลงไข่ออกมาโอเคนะเข้าใจเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสอนใหม่นะอืมอืมเอาไป อืม เสร็จสิ้นการสอนไก่ให้ไข่ในรังนะคะเพราะว่า หวังว่าไก่ทุกตัวจะเข้าใจ การสอนให้วางไข่ในรัง อื เหมือนพวกเขาจะยังเป็น เหมือนเป็นสาวๆที่เพิ่งแบบเรียนรู้ว่าจะต้องเอาไข่ เวลาจะไข่นี่ต้องไปเดินไปตรงไหน เขายังไม่เข้าใจนะอืมเราต้องทำให้เขาดูนะคะ ค่ะก็จบการ สอนไก่วางไข่ในรังเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ น่ารักน่ารัก ซูมหน้ามันซูมหน้ามันพอ ซูมหน้ามันซูมหน้ามันที่มันจะมาจิกเนี่ย